เอามาดูเรื่องที่เกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวนะครับที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยทางคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการพาณิชย์และอุตสาหกรรมของวุฒิสภาได้มีการเชิญคุณสุภาปิยจิติรองปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยเข้าให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขจำนวนเงินขาดทุนในโครงการรับจำนำข้าวต่อทางกรรมาธิการนะฮะ ซึ่งคุณสุภาไปให้ข้อมูลเมื่อวันที่2กรกฎาคมนะครับ แล้วปรากฏว่าการให้ข้อมูลของคุณสุภาเนี่ยนะครับก็มีการระบุนะครับว่าในโครงการรับจำนำข้าวเนี่ย สุ่มเสี่ยงที่เกิดการทุจริตในทุกขั้นตอนของโครงการจนกระทั่ง ที่สุดแล้วเนี่ยก็นำไปสู่การตั้ง คณะกรรมการสอบคุณสุภาโดยคนที่สั่งตั้งคณะกรรมการก็คือรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจคุณกิติรัตน์ ณ ระนองตั้งกรรมการสอบนะฮะวันนี้เนี่ยทางคณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการพาณิชย์และอุตสาหกรรมของวุฒิสภา มีคุณบุญชัยโชควัฒนาสวสรรหาในฐานะประธานกรรมาธิการ พร้อมด้วย โฆษกกรรมาธิการคือคุณวันชัยสอนสิริสวสรรหาก็แถลงการไม่เห็นด้วยนะครับกับกรณีที่คุณกิติรัตน์
อืม
ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่คุณสุภาให้ข้อมูลกับกรรมาธิการ นะฮะโดยคุณวันชัยบอกนะครับว่าการแสดงออกของนายกและการกระทำของคุณกิติรัตน์ เป็นการกระทำที่ข่มขู่คุกคามข้าราชการประจำที่ทำตามกรอบของกฎหมายและรัฐธรรมนูญทั้งที่การชี้แจงของคุณสุภาทำบนพื้นฐานของข้อมูล และข้อสรุปด้วยตัวเองไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใด
อืม
ถ้าจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบคุณสุภาก็เท่ากับเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพต่อผู้ชี้แจงในกรรมาธิการเป็นการก้าวล่วงการทำหน้าที่ของกรรมาธิการตามรัฐธรรมนูญมาตรา 135 ส่งผลเสียต่อขวัญข้าราชการจนไม่กล้าให้ข้อมูลข้อเท็จจริงดังนั้นรัฐบาลควรจะใจกว้างรับฟังความคิดเห็นมากกว่าจะฟาดงวงฟาดงาเล่นงานข้าราชการ
ครับ
และควรพิจารณาด้วยเหตุผลนะฮะขณะเดียวกันทางกรรมาธิการก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณสุภาให้ยืนหยัดอยู่บนความถูกต้องต่อไปนะครับแล้วก็ ขอเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยมาตรฐานทางจริยธรรมและทำตามรัฐธรรมนูญมาตรา 279 อย่างเคร่งครัดเพราะหากมีการกลั่นแกล้งหรือยกย้ายคุณสุภาก็จะมีการดำเนินการตามรัฐธรรมนูญหรือการอภิปรายตั้งกระทู้จนกระทั่งยื่นถอดถอนต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นกรณีที่คุณสุภาเข้าให้ข้อมูล
ใช่ครับ
กับทางกรรมาธิการนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็วันนี้นะฮะทางด้านของ TDRI ครับท่านผู้ชมครับอาจารย์นิพนธ์พัวพงศกรและอาจารย์อมานสยามวาลานะครับก็ได้ส่งบทความโดยตรงเลยนะฮะถึงสื่อมวลชนเรื่องใครต้องโชว์ใบเสร็จทุจริตจำนำข้าวใจความนะครับบอกว่าโฆษกประจำสำนักนายกทวิตข้อความแจ้งว่านายกบอกว่าถ้านางสาวสุภาปิยจิตติมีข้อมูลการทุจริตข้าวทุกระดับให้ส่งหลักฐานเข้ามาพร้อมดำเนินคดีจนถึงที่สุดแต่วันต่อมากลับมีข่าวว่ารัฐมนตรีกระทรวงการคลังสั่งให้มีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องของคุณสุภานะครับไปให้ข้อมูลโครงการรับจำนำข้าวต่อคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจวุฒิสภาว่าโครงการรับจำนำข้าวมีความเสี่ยงและโอกาส ที่จะเกิดการทุจริตทุกขั้นตอน อันที่จริงหากนายกมีความจริงใจในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในโครงการนี้นายกสมควรจะแสดงความชื่นชมต่อการทำงานของข้าราชการที่ปฏิบัติงานตามหน้าที่แบบตรงไปตรงมาเพื่อรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดินตามที่ได้รับมอบหมายโดยตรงจากคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติที่มีนายกเป็นประธานตามกฎหมายและสมควรแต่งตั้งกรรมการอิสระสอบสวนเรื่องการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวแทนการสอบคุณสุภานายกน่าจะรู้ดีว่าคณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวมีอำนาจหน้าที่อะไรบ้างเพราะเป็นผู้ลงนามแต่งตั้งคณะอนุกรรมการนี้ด้วยตัวเองหน้าที่ของคณะอนุกรรมการปิดบัญชีคือการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลและตั้งงบประมาณคืนให้แก่ธกส.เพื่อนำเงินค่าระบายข้าวในโครงการรับจำนำข้าวตั้งแต่ปี 54-55 มาเป็นเงินหมุนเวียนในการรับจำนำข้าวจากชาวนาหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของผู้ปิดบัญชีโครงการคือเมื่อพบข้อบกพร่องในการทำบัญชีและภาวะขาดทุนของโครงการ ผู้ปิดบัญชีจะต้องระบุสาเหตุของการขาดทุนและข้อบกพร่องของการจัดทำบัญชีเพื่อให้ผู้บริหารนำไปแก้ไขคณะอนุกรรมการปิดบัญชีไม่ได้มีหน้าที่และอำนาจในการเสาะแสวงหาหลักฐานการทุจริต
ครับ
นี่ฮะบทความจาก TDRI เนี่ยสอนมวยนายกเลย
ใช่
บทความจาก TDRI เนี่ยนะครับสอนมวยคนที่สั่งตั้งกรรมการสอบคุณสุภานะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการปิดบัญชี
ครับ
นะครับว่าคณะกรรมการปิดบัญชีเขาทำงานตามหน้าที่นะครับทำไมจะต้องไปท้าให้เขาเอาหลักฐานการทุจริตมาเขาไม่ได้มีหน้าที่ไปหาหลักฐาน
อืม
นี่ฮะ ไม่เคยเห็นนะครับว่าทางด้านของ TDRI เนี่ยจะทำหนังสือหรือว่าส่งบทความโดยตรงมาที่สื่อมวลชน
ครับ
นะครับตอนนี้ก็จะเห็นนะฮะว่ามีหลายส่วนนะครับได้ยื่นมือเข้าไปแสดงความเห็นปกป้องข้าราชการอย่างคุณสุภาปิยจิตตินะครับ
นี่ในขณะที่คุณอภิสิทธิ์เองก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะฮะกับการตั้งกรรมการสอบคุณสุภาแล้วก็บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยถ้าหากว่าอยากจะรู้ว่า สิ่งที่คุณสุภา ให้การหรือว่าให้ถ้อยคำกับทางกรรมาธิการเนี่ยเป็นยังไงก็ไม่ต้องตั้งกรรมการสอบคุณก็ไปขอเทปบันทึกการประชุมของกรรมาธิการก็ได้ก็จะรู้ว่าคุณสุภาพูดยังไงกับที่ประชุมของกรรมาธิการ นะฮะ นี่นะครับ เรื่องข้าวนะฮะ
ครับ
อีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของ คนไทยนะฮะซึ่งอยู่ในเครื่องบินของ สายการบินเอเชียนาแอร์ไลน์นะครับซึ่งไปตกอยู่ที่ซานฟรานซิสโก
อืม ครับ
นะครับก็วันนี้นะฮะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะคุณธีระรัตนเสวีนะครับก็แถลงความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ตรวจสอบดูแล้วก็ชัดเจนนะครับว่ามีลูกเรือนะฮะที่เป็นคนไทยเนี่ยอยู่2คน ตอนนี้ทั้งสองคนก็ได้รับบาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสแตนฟอร์ดนะฮะอยู่ห่างจากซานฟรานซิสโกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ โรงพยาบาลนี้ดีหน่อยตรงที่มีแพทย์เป็นคนไทยด้วย
อืม
นะครับแล้วก็มีการประสานงานกันตลอดนะครับกับทางนายกสมาคมแคลิฟอร์เนียภาคเหนือ
อืม
คนไทยสองคนนี้เป็นผู้หญิงนะครับชื่อคุณหมิวกับคุณอีฟนะครับคุณหมิวก็มีอาการกระดูกคอเนี่ยเคลื่อนแต่อาการไม่เป็นอันตรายคุณหมอให้เยี่ยมได้นะครับ
อืม
ส่วนคุณอีฟ ท่านนี้แหละฮะคุณอีฟนี่อาการหนักนะฮะยังรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU แล้วหมอที่โรงพยาบาลแห่งนี้ก็ยังไม่อนุญาตให้เยี่ยมด้วยนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งทางสมาคม แคลิฟอร์เนียภาคเหนือเนี่ยนะครับก็จะติดต่อกับครอบครัวของน้องคุณอีฟเนี่ยนะฮะให้มา ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็อาจจะมีการมาเยี่ยมลูกสาวด้วยนะฮะสำหรับคุณพ่อนะครับส่วนการสอบสวนกรณีสายการบินเอเชียนาแอร์ไลน์ที่ตกในครั้งนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับประเด็นหนึ่งที่เขาตั้งเอาไว้ก็คือ
ครับ
นักบินมีประสบการณ์ค่อนข้างจะน้อย
อืมอืมอืม
นะครับ กับการบินเครื่องบินรุ่น Boeing 777 นะครับแล้วบางข่าวเขาบอกว่าเพิ่งเคยมาลงที่สนามบินซานฟรานซิสโกเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วย นะครับอากาศก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ที่เขาตั้งข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากประสบการณ์น้อยแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเครื่องบินลำนี้ตอนที่พยายามจะลงเนี่ยใช้ความเร็วต่ำกว่าปกตินะฮะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญดูแล้วเขาบอกว่า มันไม่น่าจะใช้ความเร็วต่ำขนาดนั้น นะครับ
แล้วก็มีข่าวว่า ไปตรวจสอบในกล่องดำใช่ไหมฮะ แล้วก็ได้ยินเสียงนักบินเนี่ยนะครับยกเลิกการ landing กระทันหัน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
แล้วมันก็เลยเชิดขึ้นไม่ทัน
เออ
เอาละฮะ
เอาละเดี๋ยวเราพักกันอีกครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ